สวัสดีครับ วันนี้ วันนี้วันอะไรวะ สวัสดีครับ วันนี้วันพุธรหัสวันที่หกเดือนหก ปีสองพันยี่สิบสี่ตอนนี้เวลาแปดโมงแปดนาทีนะครับตอนเช้านะครับ เมื่อคืนวางแผนจะไปวิ่งสักหน่อยแต่ไม่ได้ไปอ่ะตื่นขึ้นมานี่มันปวดหัวแต่มันเมื่อคืนมันไม่ได้สั้นนะ ไม่ได้สั้นไม่ได้อะไรเลยแต่ตื่นมาปวดหัว แล้วกินกาแฟแล้วมันอยากจะอ้วกอ่ะ ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรร่างกายของเรา เราก็เลยไม่ไปเราก็เลยนอนต่อ เขาบอกว่าเออมึงไม่สบายทำไมมึงไม่ไปหาหมอวะ เอาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ เราไม่สบายนะครับ เราไปฉีดยาหมอวรันยูหมด สี่ร้อยหกสิบบาท อันนี้ไปซื้อผัก ให้เป็ดกลับมาแล้วนะครับซื้อเคงเดียว จริงๆแล้วมันมีสองเคงอ่ะแต่เคงนั้นไม่สวย เราก็เลยเอาแค่เคงเดียวเราก็เลยบอกว่า ผักเราเหลือเอาเคงเดียวพอ เขาบอกเขาให้เราฟรีแต่เราไม่เอาหรอกเพราะว่าผักเขาก็ไม่สวยอ่ะเออแต่ถ้าแถมเราเอาแต่ถ้าไปเอาดื้อๆอย่างเงี้ยเราคงไม่เอาไง <coughs> ทีนี้ เราไปฉีดยาหมอวรันยูหมด หมดสี่ร้อยหกสิบเขาให้ยามากิน เออมันดีขึ้น มันดีขึ้นนะครับประมาณ สองสาม วันมันก็เป็นอีกมันหนาวหนาวร้อนร้อนอีก ทีนี้เราจะไปเราไปโรงพยาบาลไปตรวจเออ ไปเอ็กซเรย์แต่ไปถึงโรงพยาบาลแล้ว คือไอ้บัตรของเราเนี่ยไอ้พาสปอร์ตของเราเนี่ย หมอบอกว่ายังไม่ได้ลงทะเบียน ถ้าจะตรวจนะต้องมีค่าใช้จ่าย ทีนี้ เราก็ไม่ได้เอาตังไปนะเราเอาตังไปประมาณพันกว่าบาทเอง ทีนี้เราคิดกับพี่สาวแล้วกันเออเราไม่ได้ลงทะเบียน ถ้าเราจะตรวจเราต้องกลับมา ทีแรกอ่ะเออ ทีนี้เราก็เออเดี๋ยวไปฉีดยาที่คลินิกบ้านอ้อยดีกว่า มันตรงกับวันศุกร์ไงแล้ววันเสาร์เขาหยุดไงแล้วเขาเปิดวันอาทิตย์ เอ้ยวันศุกร์เขาหยุดเออเขาเปิดวันเสาร์เออ เขาบอกเปิดวันที่หนึ่งอ่ะ ทีนี้เราไปคลินิกนะเออเขาเขียนคลินิกเอ่อตรวจ เลือดตรวจหัวใจอะไรเนี่ย เวลาเราไปปุ๊บ เราบอกอาการเขาบอกว่าผมหนาวหนาวร้อนร้อน ไอ้เฮียมันไม่ฉีดยาให้เราหรอก มันบอกว่ามันไม่กล้าฉีดยาให้หรอกให้เราไปสาธารณสุขไปตรวจ ติดโควิดหรือเปล่าอะไรประมาณเนี่ยบาชิบหายเลยกู เออเนาะ เปิดคลินิกฉีดยาแล้วมันก็ไม่ฉีดให้เรานะมันมันให้เราไปหาหมอ อีกทีอ่ะ สาธารณสุขอีกทีอ่ะเออไปตรวจหาโควิดโคตรบาเลยทีนี้เราก็ไม่ได้ฉีดสิ เออ ทีนี้เราก็เออปล่อยมาเลยเลยทำเลยไอ้นี่สามวันนี่รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ ตั้งแต่ สี่วันละเออจันทร์อังคารพุธ วันนี้วันพุธหัสนะครับเมื่อคืนไม่ได้มันไม่สั่นไม่อะไรเลยเมื่อคืนดีมากเลย แต่ตื่นขึ้นมานี่ปวดหัวเออเราอาจจะจะดูดบุหรี่เยอะก็ว่าได้เพราะว่าเราดูดหมดสามสามสามตัวแล้วอ่ะ ทีนี้เออเดี๋ยวเราจะจะพยายามเลิกบุหรี่ละ ชั่วโมงนึงดูดตัวนึงพอเพราะว่าทุกวันนี้เราดูดวันละซองซองอ่ะมันเยอะเกินไงใครๆก็พูดทั้งนั้นอ่ะ อย่างเช่นพี่สาวเราแม่เรา ลุงดังอย่างเงี้ย ไอ้เนาะอย่างเงี้ยมันบอกเราดูเยอะเกินมันก็เยอะเกินจริงอ่ะ เดี๋ยวเราจะพยายามเลิกบุหรี่ ถ้าร่างกายหายนี่เราจะไปบ้านเราไปหางานทำที่บ้านเราเราไม่อยากอยู่นี่แล้วอ่ะ เรา เบื่อแล้วอ่ะแล้วอีกไม่นานไอ้เนี่ยบ้านเรานี่ก็โดนโดนลือแล้ว เพราะว่าเขาจะเอาที่ทำอะไรก็ไม่รู้ นี่เราถ่ายเก็บไว้นะครับเดี๋ยวอีกอีกหน่อยนี่มันไม่มีให้ถ่ายแล้ว แล้วก็อยากอยู่อ่ะแต่มันอยู่ไม่ได้อ่ะ ไปนี่มอไซค์นี่คงไม่ได้เอาไปอีกโอ้ยน่าเบื่อว่ะ นี่ครับไอ้นี่ทิ้งแน่นอนไม่งั้นขายเป็นเศษเหล็กแล้วกัน แต่เนี่ยของเราเนี่ยไอ้นี่เราซื้อเอง สวัสดีครับ